สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องสมาธิ อาบพลังงานนะ หรือว่าในหนังสือจะมีบันทึกว่าเป็น สมาธิเรียกพลังแสงใช่ไหม คล้ายๆกันนั่นแหละนะแต่ว่าเราจะมีเทคนิคเพิ่มเติมนะส่วนตัว ที่อยากจะแชร์ให้นะครับ สมาธิอาบพลังงานเนาะ ทำได้อย่างไรนะครับต้องใช้สถานที่นิดนึง นะครับบางทีเราฝึกที่บ้านฝึกได้ไหมฝึกได้นะครับฝึกได้เพียงแต่ตรงเนี้ยนะครับเราเรียนรู้สายจิตวิญญาณเราต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยกริดพลังงานของ แต่ละสถานที่มันแตกต่างกันนะครับเช่น ในโบสถ์ในวิหารในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะกริดพลังงานเขาจะสูงกริดพลังงานคืออะไรคือ เหมือนกับการปักหมุดพลังงาน นะมองภาพแบบนี้นะ ในสถานที่เหล่านั้นเป็นสถานที่ที่เคยประกอบพิธีกรรม นะครับหรือ เคยมีการพุทธาภิเษกเคยมีการประกอบพิธีกรรมเชิงศาสนาของแต่ละศาสนาบนโลก นะเช่นโบสถ์คริสต์นะครับวิหารต่างๆนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในมุมของเทวาลัยอย่างเงี้ยนะ มันจะกลายเป็นกริดพลังงาน เหมือนกับมีการปักหมุดพลังงานตรงนั้น แล้วแต่ละกริดพลังงานเนี่ยมันก็จะลิงก์กันเป็นเส้นนึกออกไหมเส้นความถี่มันก็จะลิงก์กันเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเปิดแมปขึ้นมาแล้วดูว่าพื้นที่ใกล้ๆคุณมีกริดพลังงานอะไรใหญ่ๆบ้างเช่น <coughs> สถูปเจดีย์ใช่ไหมครับ หรือสถานที่ประกอบพิธีกรรมอะไรใหญ่ๆเนี่ย เส้นพลังงานเขาก็จะลิงก์กัน และจุดที่มีพลังงานสูงที่สุดก็คือจุดที่เส้นพลังงานลิงก์กันแล้วเกิดจุดตัดขึ้นนะ อย่างเช่นตรงนี้ที่หนึ่ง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  เส้นที่ลิงก์กันตัดอยู่ตรงไหน ตรงนั้นเป็นกริดพลังงานที่สูง นะครับ นะตรงนั้นเป็นกริดพลังงานที่สูง เพราะว่าเกิดจากการลิงก์ของพลังงานของแต่ละที่มาเจอกันนึกออกไหม อันนั้นคือจุดหนึ่ง นะที่เราสามารถที่จะฝึกในลักษณะของการรับพลังงานการอาบพลังงานได้ดีนะครับหรือก็เลือกฝึกตาม อุโบสถตามวิหารนะครับตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าคุณวัดเส้นจิตพลังงานไม่ได้นะคุณก็ไปตามสถานที่นั้นๆเลยอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ <coughs> ทีนี้นะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนเพราะว่าวันนี้สาธิตที่บ้านเนาะยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีแต่เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ นะผมมีไป พาเพื่อนไปเดินป่านะครับ แล้วก็ไปนอนที่วัด นั่นน่ะเดี๋ยวจะไปบันทึกวิดีโอมาให้อันนี้สามารถบันทึกให้ได้จริงๆนะที่ วีคก่อนหน้านี้บันทึกให้ไม่ได้เพราะว่าอะไร มันต้องสอนไปด้วย แล้วก็ดูนะครับดูเขาเรียกว่า ดูอาการของผู้ฝึกไปด้วยทำความเข้าใจไปด้วยสาธิตไปด้วยอะไรใดๆต่างๆในการตั้งกล้องบางที ตอนแรกตั้งใจว่าจะตั้งที่แล้วก็ถ่ายที่ตัวเองนะจะได้ไม่รบกวนผู้ที่เขามาฝึก แต่มันทำไม่ได้ไง ก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ตั้งเลยดีกว่านะครับเพราะมันหลายเรื่องเนาะ หลายภารกิจนะครับพาไปสถานที่แนะนำนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมันไม่สะดวกนะผมไม่ได้เอาคนตามไปถ่ายขนาดนั้นนะครับไม่ได้ทำรายการถ่ายทอดสดขนาดนั้นนะทริปเล็กๆนะครับถ้าเป็นคอร์สเล็กๆมากัน 2-3 ท่านอย่างเงี้ยจะดูแลด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเราทำหลายหน้าที่ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะโอเคนะครับแต่เดี๋ยววันเสาร์เนี้ย ปลีกวิเวกโอเคอย่างเงี้ยจะถ่ายแล้วก็จะบันทึกวิดีโอมาให้ได้นะครับ วิธีการนะนั่งในท่าที่สบายๆคุณไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิบอกแล้ว นะครับ ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธินั่งในท่าที่สบายๆนะ ติดดินได้ดีนั่งบนแผ่นหินพื้นหิน พื้นกระเบื้อง ได้ก็จะดีนะครับมันเป็นการลิงก์พลังงานระหว่างตัวตนของคุณกับปฐพี ไปในตัวเนาะ ทีนี้มันจะมี2กรณีนะครับ กรณีที่อาบพลังงาน เราจะไปหากริดพลังงานสูงๆเหล่านี้เพื่ออาบพลังงาน นะ กับอีกกรณีหนึ่งคือการชำระ ล้างนะชำระล้างพลังงานเสียๆภายในร่างกายอันนี้ต้องไปหาสถานที่ที่เป็นธรรมชาติสวนสาธารณะ นะครับ ริมทะเลหาดทรายนะ เป็นสถานที่ทั่วๆไปนะเป็นสถานที่ทั่วๆไปที่มีกริดพลังงานไม่สูงมากเพื่อใช้ในการชำระล้างนะครับ เป็นที่บ้านเป็นที่คอนโดได้ไหมมันไม่ 100% เนาะถ้าคุณลงไปที่สวนสาธารณะหมู่บ้านได้หรือหาบริเวณใกล้ๆนะริมน้ำอะไรใดๆทำแบบนั้น น่าจะโอเคกว่านึกออกไหม เพราะว่าเราเดี๋ยวจะต้องชำระพลังงานถ่ายลงไปที่ดินนะครับบนคอนโดอาจจะไม่เหมาะถ้าเป็นบ้านเป็นหลังๆคุณลองมาหน้าบ้าน ให้เปิดที่โล่งๆหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นได้นะครับพอที่จะ ใช้งานได้แต่ไม่ใช่การไปนั่ง ชำระล้างในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มีกริดพลังงานสูงๆนะ แยกกันนะครับ2เคสนะ เดี๋ยวจะสอนทั้งสองแบบนะครับ ทำไมถึงต้องแยกกันเพราะไปที่สถานที่ที่มีกริดพลังงานสูงๆนั้น เราอาบพลังงานอย่างเดียว เราไม่ถ่ายสิ่งที่ไม่ดีออกไป ปะปนปนเปื้อนในบริเวณพลังงานเหล่านั้น นึกออกไหม แต่ถ้าเป็นธรรมชาติเราถ่ายเราชำระล้างได้นะครับอาจจะเป็นสถานที่ที่ work สุดเลยนะที่เคยฝึกมาคือ เป็นธรรมชาติแล้วอยู่ติดลำธารโอ้อันนั้นชำระล้างได้ดีมากเพราะว่าลำธารสายน้ำก็จะไหลไปเรื่อยๆแล้วเราสามารถที่จะ clearing ตัวเองเนี่ยแล้วให้ไหลไปนะครับผ่านดินลงสู่สายน้ำไหลไปสู่ธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่า คลายความกังวลภายในใจคลายปมทุกสิ่งทุกอย่างคลายพลังงานลบทั้งหมดออกไป นะผ่านผืนดินและสายน้ำอันนั้นเป็นที่ที่แบบ the best นะเพราะฉะนั้นนะครับให้เวลาตัวเองได้เยียวยาตัวเองบ้างนะด้วยการไปเที่ยวธรรมชาตินะครับไปเที่ยว ในที่ที่มันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตดูบางคนอาจจะอินกับการไป เขาเรียกว่าอะไร จุดเช็คอินต่างๆที่มันเก๋ๆสวยๆใช่ไหมคุณลองเปลี่ยนเวดูซิลองเที่ยวเมืองรองลองเที่ยวเมืองที่คนไม่พลุกพล่านนะครับ ไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติไปอยู่กับตัวเอง เรียนรู้ตัวเองค้นพบตัวเองจริงๆอ่ะ มันจะได้ช่วย เขาเรียกว่าอะไรเยียวยารักษา นะครับฟื้นฟูนะ ร่างกายจิตใจและก็จิตวิญญาณยกระดับขึ้นมาได้นะโอเคมานะครับ2สูตรนะสูตรแรกอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เราไปในกริดพลังงานสูงๆเพื่อที่อาบพลังงาน เห็นไหม นั่งนะครับ ในท่าสบายๆทีเนี้ย บอกให้ฟังก่อนบางที อยากให้ใช้มุทราเข้ามาช่วยนะครับแต่ว่า มันอาจจะเป็นไปได้ไหมถ้าสถานที่นั้นมันคนพลุกพล่านหรืออะไรใดๆแล้วเขาจะมองว่าคุณแบบมาฝึกอะไรแปลกประหลาดนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูด้วยนะดูบริบทความเหมาะสมด้วยนะครับนั่นไม่ได้หมายความว่า มุทราจะต้อง เป็นแบบนั้นเสมอไปนะถ้าคุณยกขึ้นมาเป็นฮาคินีมุทราแบบนี้นะครับใช้นิ้วมือทั้ง5แตะประสานกัน เนาะ ไม่ได้ ถ้าคุณ ฮาคินีมุทราไม่ได้อาจจะเป็นที่ติดที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา นะครับเช่นโบสถ์เช่นวิหารต่างๆแล้วเราจะถูกมองว่า ไม่เหมาะสมเอ๊ะมาทำอะไรท่าทางแปลกๆถ้าทำไม่ได้ให้อัญชลีมุทรา ให้อัญชลีมุทรานะ ในช่วงที่ ทำฮาคินีมุทราหรืออัญชลีมุทรา นะครับ นะอัญชลีมุทราก็คือการไหว้นั่นแหละนะครับอย่างที่เคยสอนไปแล้วในหลายๆคลาสบอกว่าการไหว้การท่านั่งสมาธิแบบเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าทยานมุทราหรือดยานมุทรา นะ ล้วนมาจากอินเดียโบราณหมดเลย และไม่ใช่ขอบเขตของพุทธศาสนา มุทรามาจากอินเดียโบราณโอเคไหมครับพระพุทธเจ้าเกิดที่อินเดียมุทรามาจากอินเดียโบราณโอเคนะ <coughs> สายโยคีโยคะนักบวชฤาษีมุทรามาก่อนทั้งนั้นนะครับ ถ้าฮาคินีได้ก็ฮาคินีเพราะมุทราฮาคินีมุทราเนี่ยมันเป็นการ ปรับสมดุลพลังงานภายในนะส่วนอัญชลีมุทราจะเป็นการ นอบน้อมน้อมนามการแสดงความเคารพนะ แล้วก็การใช้ได้เหมือนกันแหละนะใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่คุณเลยนะสองท่านี้อาจารย์คิดว่า ไม่ติดนะใช้ได้ทั้งสองท่านะครับแต่เดี๋ยวจะสาธิตในฮาคินีนะ วิธีการนะครับเราจะต้องเรียนรู้กันว่าเราเปิดรับพลังงานใดๆเนี่ยนะครับจากห้วงจักรวาลจากพลังศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้น จะผ่านที่กลางกระหม่อม นะภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าจุดไปหุ้ย นะครับ จุดไปหุ้ย ถ้าเป็นในโหมดจักระเขาเรียกว่าจักระที่7หรือกลางกระหม่อม รับเข้า นะครับถ่ายออกรับเข้าถ่ายออกผ่านลมหายใจ ดึงลมหายใจเข้าคือรับเข้า ดึงลมหายใจออกคือถ่ายออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดึงลมหายใจเข้าปั๊บนะจุดกลางกระหม่อมเปิดรับพลังงานดีๆปึ๊บ เนาะ แล้วมาคงสัมผัสอยู่ที่กลางหน้าอกตรงนี้เขาเรียกว่าตันเถียนกลาง นะครับ หรือจุดจักระลิงก์กับจักระที่4นะจักระหัวใจนะ มาคงอยู่ที่กลางหน้าอกนะครับ จนลมหายใจแต่อย่าลืมว่าลมหายใจเข้าออกของคุณเนี่ยมันจะต้องลึกจนสุด ที่กระบังลมเสมอนะ มันต้องลึกและช้าสุดกระบังลมเสมอนะครับแต่คำว่าจับความรู้สึกอยู่ที่กลางหน้าอกนั่นหมายความว่าอะไร จับประสาทสัมผัสเนี่ยบริเวณนี้ มันร้อนมันหนาวมันเย็นมันอะไรยังไงเนี่ยจับอยู่ที่บริเวณนี้ นึกออกไหม นะดังนั้นดึงลมหายใจเข้านะครับดึงลมหายใจเข้า ลมลงสุดท้องน้อยก็จริงแต่ความรู้สึกเราจับอยู่แค่ตรงนี้ นะพอจนสุดปึ้งกักลมไว้ 2-3 วินาทีสำหรับคนฝึกแรกๆคุณจะกักลมหายใจได้ไม่นานคนที่ฝึกระยะเวลานานๆฝึกลมหายใจลึกจนโฟลว์แล้วคุณจะไปได้ถึง 4-5 วินาทีนะกักลมไว้ที่กระบังลมส่วนล่างหรือท้องน้อยเนี่ยนะครับ ตามภาษาพูดนะ บ้านเราฝึก ดึงลมให้สุดท้องน้อยกักลมไว้ที่ท้องน้อยนั่นแหละครับนะความหมายเดียวกันนั่นคือการหายใจให้สุดกระบังลมเนาะ 1 2 3ในขณะที่กักลมหายใจเนี่ย พลังงานดีๆนะครับเราจะต้องจินตภาพว่ายังไงเวลารับพลังงานเข้ามากลางศีรษะเนี่ยนะ ความรู้สึกกำหนดที่กลางกระหม่อมไล่ลงมาแล้วมาคงอยู่ที่ตันเถียนกลางใช่ไหม พลังงานเนี่ยเหมือนกับเป็น ในจินตภาพเนี่ยพลังงานเนี่ยจะเป็น ละอองสีทองหรือละอองเพชรก็ได้นะใช้สองสีนี้พอนะครับมันเป็นการขับเคลื่อนพลังงาน ถ้าพลังงานเพชรเนี่ยเป็นการ ใช้เพื่อ cleansing ชำระล้างนะส่วนพลังงานสีทองเนี่ยใช้เพื่อเป็นการอาบและสร้างความอบอุ่น ให้กับร่างกายในสายจิตวิญญาณรู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอาบพลังงานในกริดพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์เราใช้พลังงานสีทองจินตนาการว่าพลังงานสีทองเนี่ยนะครับหลั่งไหลลงมานะจากสถานที่เหล่านั้นนะครับจากห้วงจักรวาล นะ ไหลลงมานะครับผ่านมาอาบร่างกายนะหรือเราไปนั่งในโบสถ์ในวิหารก็คือจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเป็นพลังงานสีทองไหลมา อาบมาทั่วร่างกาย แต่แยกกันนะสองส่วนนะ จินตภาพพลังงานแสงสีทองอาบมาที่ร่างกาย ความรู้สึก กลางกระหม่อมและมา drop อยู่ที่กลางหน้าอก โอเคไหมในลมหายใจลึกจนสุด และเมื่อ drop อยู่ที่กลางหน้าอกในลมหายใจลึกจนสุดขณะที่กักลมหายใจพลังงานเหล่านั้นแผ่กระจาย ไปทั่วร่างกายเขาเรียกว่าผ่านซานเจียวแล้วส่งพลังไปทั่วร่างกายนะครับลงแขนสองข้างลงขานะครับขึ้นกลางศีรษะไปพร้อมกันเลยในลักษณะเหมือนดาวกระจาย แผ่แบบฟ้าไปอย่างเงี้ยแผ่ขึ้นแผ่ลงแผ่ไปทั่วร่างกาย ในช่วงที่กักลมหายใจ เนาะ ความรู้สึกมันจะต้องเป็นความรู้สึกอบอุ่นสดชื่นแผ่ไปทั่วร่างกายตอนที่กักลมหายใจ และเมื่อจะคลายลมหายใจหรือดึงจะผ่อนลมหายใจออกปั๊บพลังงานเหล่านั้นเนี่ยก็ไหลมานะครับรวมอยู่ที่ ซานเจียวอยู่ที่กลางหน้าอกนะตันเห็นกลาง นะ แล้วก็ไหลกลับคืนขึ้นกลางศีรษะแผ่คืนกลับสู่สถานที่เหล่านั้นนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปนั่งเพื่อดูดพลังงานมาใส่ตัวเองนะ ถ้าใครคิดว่าจะกักเก็บพลังงานสายกักเก็บพลังงานทั้งหลาย ออกไปจากห้องเลย <laughs> นะ เราจะไม่มีการศึกษาด้วยความโลภนะครับ มันเป็นการยืม เท่านั้นคุณจำไว้เรียนกับผมคือการยืมเท่านั้นเพราะฉะนั้นยืมพลังงานศักดิ์สิทธิ์ยืมพลังงานดีๆเข้ามาหลังจากนั้นนะครับพลังงานเหล่านั้นเนี่ยก็ไปประติดประต่อในระดับเซลล์ ในระดับอนุภาคเล็กๆทั่วร่างกาย และพลังงานเหล่านั้นไม่ได้สูญหายไปไหนหรือมาอยู่ในตัวเรา พลังงานทั้งหมดกลับคืนออกสู่ สถานที่หรือธรรมชาติตรงนั้น นี่คือการอาบพลังงาน หลักคิดเลยคือคุณอย่า แฝงความละโมบว่าเฮ้ย ซึมซับเข้ามาโอ้โหแล้วก็ไปรวมอยู่ที่ทะเลแห่งปราณนู่นนี่นั่นอะไรดึงดูดพลังเข้ามา ไม่ใช่ครับ จงจำไว้ว่าสายจิตวิญญาณที่เข้าถึงระดับลึกๆเราจะเรียนรู้ในการที่จะสร้างให้ตัวเอง เป็นเหมือนประตูมิติ เป็นทางเชื่อมต่อเป็นภาชนะที่รองรับ และถ่ายออกไป เท่านั้น ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังตรงนี้คืออะไรไม่คาดหวังกับสิ่งที่ เหนือปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติเฮ้ย energy เหล่านี้ต้องมาอยู่ในร่างกายไม่ นะครับเราแค่รับเข้ามา และถ่ายคืนออกไปเหมือนพลังงานเหล่านั้นน่ะเป็น จะใช้คำว่าอะไรดีให้คุณเข้าใจง่ายๆเป็นไมโครชิป ที่เข้ามาซ่อมแซม มาเยียวยา มาทนุถนอม มามอบความรักเสร็จแล้วไมโครชิปเหล่านั้นก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมพลังงานเขายังคงอยู่เท่าเดิม รับเข้ามา100คืนออกไป 100% หลายคนก็อ้าวอาจารย์แล้วจะทำมันทำไมอย่างนี้ร่างกายก็ไม่ได้เลย ได้สิ ร่างกายเป็นของเราเคมีเป็นของเรา เนาะ พลังงานเหล่านั้นมาทำหน้าที่ ในการเยียวยาฟื้นฟูนะครับต่างๆและกลับคืนออกไปรับเข้าถ่ายออกรับเข้าถ่ายออกร่างกายของเรามีสมรรถภาพ ภายในตัวเราเอง นะระดับจิตวิญญาณของเรายกสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้น ให้เรียนรู้สิ่งนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นในท่าฮาคินีนั่นหมายความว่า ดึงพลังรับเข้ามากักลมหายใจ 2-3 วินาทีพลังแผ่กระจายไปทั่วร่างกายนะ แล้วพลังเหล่านั้นก็กลับคืนมาออกผ่านลมหายใจออกนะครับผ่อนลมหายใจออกยาวๆพลังงานกลับคืน สู่จุด กลางกระหม่อมนะครับแล้วก็แผ่ไป นะ แผ่ออกไป นะครับคืนสู่ธรรมชาตินะ วนลูปแบบนี้ ให้ได้สัก 10-15 ลมหายใจ นะครับ หลังจากนั้นปรับพลังงานภายในตนเองโดยการเปลี่ยนท่าเป็นทยานมุทราแล้วนั่ง นะ ดึงลมหายใจเข้าออกลึกๆให้สุดท้องน้อยนั่นแหละให้สุดท้องน้อย นะครับ โดยที่ ไม่ต้องกักลมหายใจ นะ ความรู้สึกปล่อยให้เบาสบายอยู่ที่กลางกระหม่อม ทั้งลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เนาะ ไม่ต้องจินตภาพในเรื่องของการอาบพลังงานหรืออะไรใดๆละให้ปล่อยให้เบาสบายแต่อย่ากดนะ อย่ากด บางคนพยายามเพ่งกลางกระหม่อม สุดท้ายเป็นไง ปวดหัวนะครับปล่อยให้เบาสบายคือเราแค่รับรู้ว่าพลังงานไหลผ่านเข้ามานะ พลังงานส่งกลับไปพลังงานไหลผ่านมาพลังงานส่งกลับไปหรือเป็นในลักษณะของพลังงานดีๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ หลั่งไหลถ่ายเท เขาเรียกว่าอะไร อาบลงมาทั่วร่างกายอย่างเบาๆสบายๆแล้วก็มาครอบคลุมเป็นแสงออร่าที่อยู่ ภายในร่างกายแบบนี้ก็ได้นะ แต่ให้กำหนดความรู้สึกเบาๆอยู่กลางศีรษะนะครับ แต่เทคนิคที่ผมใช้เพิ่มเติมจากนี้คือผมจะ วาดภาพ ลูกแก้วลูกหนึ่งขึ้นมาที่กลางศีรษะ นะ วาดภาพลูกแก้วลูกหนึ่งขึ้นมาที่กลางศีรษะ แล้วก็นั่งไปเรื่อยๆนะครับ นั่งนานไหมอาจารย์ 3-5 นาทีแล้วก็พลิกกลับมาหาคินีอาบชโลม อาบชโลมถ่ายคืนอาบชโลมถ่ายคืนอาบชโลมถ่ายคืนอีก 10-15 ลมหายใจ แล้วก็มาทยานมุทราท่านี้คือการ เขาเรียกว่าหลังจากที่อาบพลังงานแล้วมันเป็นการ คงสภาวะในร่างกายเนาะปรับสมดุลต่างๆนะครับ เนาะคือเหมือนกับเป็นการสำรวจตัวเองแต่ทีเนี้ยนะเราตั้งจิตนะสร้างดวงแก้วให้อยู่เหนือศีรษะแล้วให้เป็นความรู้สึกเบาๆเบาๆเบาๆอยู่แบบนี้นะครับนั่งไปเรื่อยๆ ดึงลมหายใจเข้าออกโฟลว์ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย อาบพลังงานนะเวลาจะถอนสมาธิก็ถอนจากท่านี้แหละนะครับถอนจากท่านี้แหละลืมตานะสติกลับมาสัมผัสใช้วิธีการแรกสแกนตัวเองใช่ไหมครับอย่างที่เคยสอนว่าสแกนตัวเองเนาะ กลับมาที่สัมผัสทั้ง5รอบตัวแล้วก็คลายสมาธิออกมา นี่คืออาบพลังงาน โอเคนะ ทีนี้ เปลี่ยนเวบ้างนะสมมุติไปสถานที่ไปธรรมชาติไปอะไร อยากจะ clearing หรือ cleansing นะพลังงานลบใดๆต่างๆออกจากร่างกายที่มันติดมันขัดอะไรใดๆนะครับ ออกไปจากร่างกาย นะ เปลี่ยนสถานที่ไปสถานที่ธรรมชาตินะครับ ใช้เหมือนเดิมนะใช้ฮาคินีเริ่มต้นที่ฮาคินีเหมือนเดิมนะครับหรืออัญชลีก็ได้นะแล้วแต่นะคุณดูสถานที่เอาถ้าเรายังนั่งพนมมือเนี่ยคนไม่มองว่าเราแปลกแต่ถ้าคุณตั้งฮาคินีเมื่อไหร่ปั๊บคนจะมองว่าเราแปลกประหลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันนะคนไทยคือ ด้วยความที่บ้านเราเป็นเมืองพุทธนะการเรียนรู้มันก็จะมีแค่การไหว้กับเนี่ยอัญชลีมุทรากับทยานมุทราเพราะฉะนั้นพอมาเจอฮาคินีมุทราเป็นไง ทำอะไร มาฝึกอะไรตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แต่ผมก็ทำท่านี้นะผมไม่อายหรอก <laughs> แล้วแต่ ตามสบาย นะครับ ไปตามสถานที่ธรรมชาติดึงลมหายใจเข้าเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนการจินตภาพเป็นอะไร เป็นละอองเพชรสีเงินนะครับระยิบระยับเข้ามาภายในร่างกายนะ สีขาวนะครับแสงสีขาวสีเงินสีขาวเนี่ยเป็นการฮีลลิ่ง นะ ระยิบระยับเข้ามาภายในร่างกายมารวมอยู่ที่กลางหน้าอกนะเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลย จนดึงลมหายใจจนสุด ปึ้งกักลมไว้ 2-3 วินาทีใช่ไหมใครดึงลมจนชำนาญแล้ว 3-5 วินาที ช่วงที่กักลมนะครับพลังงานเหล่านั้นนะครับแผ่กระจาย ออกผ่านซานเจียวนะครับไปทั่วร่างกายแล้วไปเก็บเกี่ยวพลังงานลบๆมีอาการติดตรงไหนขัดตรงไหนนะครับให้ สร้างจินตภาพว่าแสงสีลำแสงสีขาวเหล่านั้นเนี่ย ไป เก็บเกี่ยวหรือชำระล้างออกมานะแล้วพลังงานที่ติดลบเหล่านั้นเนี่ย เป็น ควันสีดำนะหรือเป็นน้ำสีดำก็ได้นะครับไหล นะครับ ผ่านร่างกายนะ แล้วก็ส่งออกทางอวัยวะที่ติดพื้นดินถ้าเรานั่งในท่านั่งคือส่งออกนะครับ ผ่าน สัมผัสที่ติดกับพื้นดินเนี่ยไหลออกไปเลยผ่านพื้นดินนะมีสายน้ำอยู่ข้างหน้าไหลออกพื้นดินลงสายน้ำไหลออกไปเลยนะพลังงานดำๆเหล่านั้นไหลออกไปนะพลังงานดำๆเหล่านั้นไหลออกไปนะครับ วิธีนี้ใช้ในการชำระ ไหลออกไปผ่านลมหายใจออกนะโทษทีนะ เนาะตอนที่กักลมหายใจเนี่ยนะครับเข้าไปเคลียร์เป็นจุดๆไปเลยตรงไหนที่มันติดมันขัดมันแป๊บมันอะไรใดๆนะครับ รู้สึกติดๆตรงไหนหายใจไม่ทั่วท้องหรืออะไรใดๆเคลียร์แล้วก็ไหลออกไปนะ ผ่านพื้นดินนะครับเพราะนั้นรับพลังงานเข้ามาแสงสีขาวพลังงานดีๆเข้ามาใช่ไหม กักลมหายใจ1 2 3ตรงเนี้ยนะครับแผ่กระจายพลังงานสีขาวแล้วนะแล้วไล่พลังงานเสียไปแล้วก็เคลียร์ลงพื้นดินนะครับเคลียร์ออกทางพื้นดินอันนี้คือคืน นะครับกลับสู่ธรรมชาติเนาะเพราะเวลาเรารับพลังงานไม่ดีเข้ามาเนี่ยก็มาจากธรรมชาติอาจจะมาจากอากาศจากเสียงจากอะไรใดๆจากมลภาวะจากคำพูดคนจากอะไรก็ตามที่มันมาติดเป็นปมในใจเป็นความรู้สึกหรือการติดการเจ็บการแป๊บแป๊บการเสียดการไม่โฟลว์ในร่างกายทั้งหมดพยายามเคลียร์ออกไปนะดึงลมหายใจเข้ามาแล้วก็เคลียร์ออกลมหายใจออกดึงลมหายใจเข้าแล้วก็เคลียร์ออกในลมหายใจออกแบบนี้ ทำจนร่างกายรู้สึกสบายๆนะครับ ก็ ให้สิ้นสุดได้เลยนะคลายมุทราออกนะครับแล้วก็สิ้นสุดได้เลยนะคุณไม่ต้อง นั่งคงสภาพอะไรใดๆเนาะไม่ต้องนั่งคงสภาพอะไรใดๆ คลายมุทราออกได้เลยอันนี้คือการ cleansing นะการ มันสองทางนะ healing energy ก็คือเป็นพลังงาน เนาะแสงสีขาวที่รับเข้ามาหรือประกายเพชรละอองเพชรอนูเล็กๆรับเข้ามานะอันนั้นคือ healing นะครับแล้วก็ cleansing ไปในตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นใช้เทคนิคนี้นะจบเลยนะสำหรับใครที่นั่ง นะครับในท่า อาจจะไปนั่งชันเข่านั่งเก้าอี้หรืออะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นเท้ามันแตะอยู่ที่พื้นใช่ไหมเวลาที่คุณจะคลีนนะครับในลมหายใจออกคุณก็คือคลีนแล้วก็ไล่ประสาทสัมผัสลงไปแล้วลงที่ฝ่าเท้าแล้วก็ไหลลงที่พื้นไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญของลมหายใจคืออะไรลมหายใจลึกใช่ไหมครับดึงเข้าออกลึกๆช้าๆนะฝึก นะครับบ่อยๆนะ นะครับเข้าออกลึกๆช้าๆนะครับ cleansing ออกลึกๆช้าๆนะ ทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะที่ผมจะใช้มุทราเข้าช่วยกำกับในการ ดึงลมหายใจเข้า และ ถ่ายพลังงานออกนะหรือปล่อยพลังงานเสียออก cleansing นะดึงลมหายใจเข้า healing นะ ถ่ายออก cleansing ผมจะใช้มุทราเป็นท่ากำหนด ดึงลมหายใจเข้า healing โดยการ ใช้ฮาคินีมุทรานิ้วทั้ง5แตะประสานกัน กักลมไว้เอาเข้าไปเลยเตรียม cleansing cleansing ในลมหายใจออกใช้ อาปานะวายุมุทราหรืออาปานะมุทรานะครับนิ้วกลางนิ้วนาง แตะกับปลายนิ้วโป้งแบบนี้ นะ แล้ว คลายออก หรือเคลียร์ออกไป เนาะ การที่เราใช้มุทราช่วย1จะช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส ผ่านปลายนิ้วทั้ง5นะครับมันจะลิงก์กัน ในสูตรมุทราเนี่ยประสาทสัมผัสปลายนิ้วทั้ง5จะลิงก์นะครับกับระบบการทำงานของสมอง แล้วก็เป็นการทำให้เรามั่นใจได้ว่าเฮ้ยฉันกำลังเคลียร์ออก ฉันกำลังรับพลังงานดีๆเข้ามา ฉันกำลังเคลียร์พลังงานเหล่านั้นออกไปเพราะฉะนั้นท่วงท่าของมือมันจะเปลี่ยนไปทุกลมหายใจเข้าและออกโอเคไหม เข้า กักลม น้ำสีดำๆหรือควันดำๆไหลออกไป นะผ่านฝ่าเท้าผ่านแก้มก้นลงดินไปนะครับ นะอันนี้ฝากไว้เป็นเทคนิคใครจะเอาไปใช้ในลักษณะไหนปรับให้เหมาะกับตัวคุณเองนะปรับให้เหมาะกับตัวคุณเองนั่นหมายความว่า ต้องทำเหมือนอาจารย์ทุกอย่างไหมไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะครับแต่ให้คุณปรับให้เหมาะกับตัวเองถ้านั่งก็ได้ ยืนก็ทำได้นะครับยืนก็ทำได้นะ ยืนก็ทำได้ใช่ไหมครับ แบบนี้นะ โอเค เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาบันทึกให้นะครับ